สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้หมุนติ้วๆ อีกแล้วนะครับ ซั่วข้าวปุ้นสะไบนาง ซั่วสะไบนาง ซั่วหนวดหมึกเรดาร์ เอา ซั่วใส่กันโลดพี่น้อง โอ้ ข้าวปุ้นก็โลหนึ่ง โลปลายพุ้นเด้พี่น้อง กับสะไบนางกับนี่ มา ล้นถาด สวดถาด หมุนติ้วๆ นำบ่าวท้าว น้ำเจิ่งนองใส่น้ำกระเทียมดองนำพี่น้อง ซั่วแบบใส่พริกผงนะครับ เอา ผักกับผักแกล้ม เอามาแต่สวนนี่นะพี่น้อง กระถินอ่อนกำลังนะครับ ยอดอ่อนทานตะวันนำนะครับ กับผักกรอบกับผักแตง เอา มา บ่อะไรจะห่างพี่น้อง พาพี่น้องมาท่งนามื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำบ่าวท้าว หมุนติ้วๆ โลด ผู้ใดมักเมนูหมุน มาเด้อ <laughs> เมนูจวดจัด เอาพริกมากัดนำ ผักลวกก็ใส่เด้อพี่น้อง ขึ้นดังหินๆ เลย ว้า คือหมุนยากบัดนี้ ถืกตอนขิง ฮ้อนวาบเลยบัดนี้ <coughs> เอาขิงใส่นำ โอ้ จวดดีขนาดพี่น้อง จักสิจวดแนวใดพี่น้อง <laughs> จวดแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ ว่าสิหมุนคักๆ ข่ากลางจาง หมุนก่อนบัดนี้ เห็นป่องอะ โอ้ย <coughs> เบิ่งก่อนนะ ฮู้ว่าเผ็ดเป็นหยังคือถึงมากัดว่าติ มันสิแซ่บอีกแบบหนึ่งเลยพี่น้อง เอาแบบใดพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ จักสืบจักกิน สวบแดงเบิด <laughs> ป๊าด เพิ่นว่าจวดนะครับ บักพริกถืกกับขิง อุ้ย บ่กล้าซดน้ำเลยแหล้วพี่น้อง เพราะมันหยังวะติ จวดคัก สะเดิดท่งเลย ซั่วสะเดิดท่ง คักพี่น้อง อุ้ย เอาอีกจักคำเนาะพี่น้องเนาะ จวดคัก โอ้ เอาไปกินให้มันเบิด จวดคักอีหลีพี่น้อง โอ้ นี่แหละมันจั่งคัก <laughs> เหลืออยู่พี่น้อง เหลืออยู่ อ๋อ ย่อมๆ โอ้ ใส่บักพริกเข้าไปก็คักแล้วพี่น้อง กัดบักพริกอัน บักพริกขาว บักพริกเจ๊กเนี่ย เผ็ดฮอดกกหูพี่น้อง มันจั่งส่วงตั๊ว ใส่เข้าไปเบิ่ง โอ้ย จวดคักอีหลี เอ้า ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนนะครับ บรรยากาศ ข้าวกำลังเขียว กำลังซุ่มจักหน่อยครับพี่น้อง กำลังเขียว กำลังซุ่มจักหน่อย หันมุมนี้ บ่ได้เบิ่งโดนแล้วพี่น้องมุมนี้ ฝั่งนี้สิเป็นกอไผ่ ตะกี้บ่าวท้าวก็ถ่ายอยู่นะ อยู่นาบ่าวท้าวครับนี่ ทางลงนา หันลงไปนี่ เป็นทางลงนานะครับ หญ้าขึ้นเต็มเบิดแล้วล่ะพี่น้อง บ่ได้มาตัด บ่ได้มาหยังเทื่อนะครับ เอ้า เผ็ดแฮง <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ